สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราอยู่กับเกมนี่อะไรครับผม Baldur's Gate สาม นะฮะ วันนี้ไม่ได้มาปกตินะ วันนี้มาจะมาโดน mod นะครับผม mod ปืนนะฮะ เป็นยังไงต้องไปโดนซะหน่อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราขออนุญาตเริ่มเกมใหม่กันเลยแล้วกันนะครับผม สมดุลนั่นแหละน่าจะดีสุดนะ กลางๆ ไม่ยากไปนะครับผม ไม่ง่ายไปด้วย เรามันสามารถสร้างเรื่องเราทำงานได้หากต้องการส่วนเสริมของคุณอาจไม่ถูกต้องตัวเกมจะดำเนินในเรื่องต่อจากการจำภายหลัง โอเค รับทราบ Who are you? เจ้าเป็นใคร เดี๋ยวก็รู้ ผมชิวๆอยู่แล้ว เอาไงดีนะ คนแค่ไป <laughs> คนแคระเราเคยเล่นตัวผู้หญิงแล้วหรือยังนะ น่าจะเคยแล้วนะครับผม น่าจะเคยเล่นตอน World หนึ่ง ตอนนั้นเล่นจบแค่ Act Act หนึ่ง เล่นไม่จบกับเพื่อน คนแคะ คนแคะนี่ยังไม่เคยเล่นเนาะ Halfling นี่ผมเคยเล่นละ งั้นไปเล่นเป็นคนแคระแล้วกันนะครับ โอเค มี subclass ของคนแคระด้วย คนแคระทอง ดูคุณสมบัติ อืม เพิ่มการตีโจทย์เพิ่มขึ้นอีกครั้ง หรือได้ผลรับผลกระทบ การฝึกชุดเกราะของแคระคุณมีความสามารถของเกราะด้วยเกราะเบาและเกราะปานกลาง อันนี้ดูเดือากาศ ต่อต้านภาพลวงตา ต่อต้านการถูกทำให้หลงเสน่ห์ หรือเป็นอัมพาต อืม อันนี้ก็เข้าท่า คนแคะดูเดือกาศนะฮะ อาชีพสำหรับผมต้องกลับไปกวีอีกครั้ง มา <laughs> อืม ชื่ออะไรเนี่ย โอลีฟแล้วกัน น้องโอลีฟ let's go แล้วก็ท่านเทพในฝัน งั้นก็เป็นคนแคระไปแล้วกันนะครับผม ลองเปลี่ยนเป็นคนแคระผู้ชายบ้างดีกว่า <coughs> เข้มเข้มไม่ต้องเปลี่ยนเยอะ ประมาณนี้แหละ Good luck Let's go ตามข้าไปไอ้เนี่ย <laughs> เออเข้ามาอยู่ที่ไหนกันแล้วเนี่ยเออเชื่อ
Can you drop me something?
Yeah <laughs>
Thank you.
อาจจะมีเสียงเพื่อนหลุดรอบไปนิดนึงนะฮะ ต้องขออภัย อ่ะ หัวของฉัน นี่ฉันอยู่ที่ไหน อันนี้บ่อ
This is the pool that thing came from.
บ่อที่ มีหนอนในนั้นใช้การสืบสวน
The parasite now writhing behind your eye.
ได้ สำรวจ การตรวจสอบทักษะ ข้ารู้แล้ว ถ้าได้ ถ้าได้แล้วไง
The casing is fragile.
ในตัวนั้นไม่มีความเปราะบาง
The slightest touch could cause it to crumble.
การสัมผัส เพียงเล็กน้อยอาจจะทำให้มันแตกสลายได้ เพราะงั้นเราไม่ควรไปแตะ เข้าใจไหมสาวน้อย อย่าอย่าอย่าคิดลองดีจ้ะ อู้สบู่
Dead.
ดี
Good.
ตายแล้วนี่ ถ้าจำไม่ผิดของมันจะ มีทางข้างหลังด้วยนะ
Walk in death.
มันจะมีของทางข้างหลังด้วย ผมไปเช็คซะหน่อยดีกว่า เผื่อจะมีอะไร มีตูตูไมเฟ ย
Not everyone made it over.
ไม่ใช่ทุกคนที่จะรอดชีวิตออกมาได้อะนะ ข้างหลังมี
Might be useful.
ของแค่เก็บนิดหน่อย ตอนนี้ชินโนดอะไรเนาะขายได้ทองเดียว มีเป็น ทำอะไรไม่ได้หรอก ขายได้ก็น้อย ตรงนั้นมีกล่อง งั้นนี่ หยิบกล่องมาด้วยเลยแล้วกัน น้ำหนักผมถือได้ประมาณร้อยยี่สิบ เพราะว่าไม่ได้ตัวที่แข็งเท่าไหร่ เราเล่นสายบาทก็ประมาณนั้นนะครับผม ถ้าสายพวกถือของหนักๆก็คงต้องเล่นพวกบาบาเรียน อะไรประมาณนั้น ปาโดดลงมาเลยขี้เกียจ อ้อม เรามีที่ตรงนี้
Here we go. How many die?
อ่า
I feel better.
แปลก แต่ก็รู้สึกดีอะเนาะ ข้านี่ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย น่ารักกุ๊บกิ๊บ นั่นใครน่ะ อืม ข้าไม่สน
Abomination.
นี่คือจุดจบของแกไอ้ตัวหนังรังเกียจ
This is Your head throbs and your skin.
ใจเย็นๆเราเป็นเพื่อนกัน
My head.
หัว ข้านั่นอะไร
What is this? Skvar.
เจ้าไม่ใช่ พวกทาสนี่
You are no thrall.
วันนี้วรขิตจะ
Vlaakith blesses me this day.
อวยพรให้กับข้า เราอาจจะรอดไปด้วยกันได้
Together, we might survive.
เข้าใจบอ โอเค อะไรทำให้เจ้าคิดว่าเป็นทารอต
We carry mind flayer parasites.
เรามีปรสิตที่ทำลายจิตใจ เว้นแต่เราจะหนี
Unless we escape, unless we are cleansed,
แม้แต่เราจะถูกชำระล้างร่างกายและจิตใจของเราจะแปดเปื้อนและ
our bodies and minds will be tainted and twisted.
บิดเบี้ยว
Within days, we will be Ghaik.
ภายในวันนี้พวกเราจะเป็นไกด์ ของ Mind Flayer หมายความว่ายังไง
Mind flayer.
เรากำลังจะกลายเป็นผู้เล่นมาจิตใจของ Mind Flayer เหรอ มันต้องมีอะไรบางอย่างที่เราสามารถทำได้สิ
We can do nothing until we escape.
เราไม่สามารถทำอะไรได้จากกว่าจะหนี
That must be our priority.
ที่เราจะทำมันคือระดับแรกคือสำคัญกว่า นั่นคือหนี
First, we exterminate the imps.
ใช่มันไม่ใช่แป้ง ก่อนอื่นเราต้องกำจัดพวกอิม
Then we find the helm and take...
นั่นก่อน
We will address the matter of a cure for this infection once we reach the material plane.
แล้วก็ค่อยไปคุม หางเสือ เราจะพูดถึงเรื่องการรักษาติดเชื้อเมื่อเราไปถึงข้างล่างนี่ เข้าใจบอก โอเค งั้นก็รุยเลยดีกว่านะจ๊ะ กินอร่อยใช่ไหม ฮ่าค่ะ เงี้ย ปักแต่เวลาสู้ เอาเลยสาวน้อย พุ่งใส่ หกไม่ตายไหมตายดิเลือดมันหกพอดีเป๊ะ มีสั้นเดี๋ยวค่อยว่ากัน เดินถึงอยู่ ตายซะอืมกระแทกติดมึนงง
They're dying for me.
เดนซ์
All of them.
ตัวของฉันแล้ว ติดมึนงงอยู่ได้อยู่งั้นยิงขวามือยิงขวามือหนึ่งเมตรอิ่มอิ่ม
On my way.
เดินลงไปช่วย Fireball ไม่โดนนะครับ มิดนะจ๊ะน้องๆ ฟาดไปเลย เลเซล เดี๋ยวเราไปเอาอาวุธตีระยะใกล้ก่อน
You prove surprisingly adequate in battle.
นี่เราใส่ไม่ถนัด
So seen everything.
Now, to the helm!
สหายพันธมิตรบางคนสามารถร่วมผจญภัยของเราได้ คุณสามารถควบคุมพวกเขาได้เหมือนกับที่คุณควบคุมตัวเอง รับทราบ ขอดูดของก่อน ต้องดูก่อนว่าอะไรใช้กับเราได้บ้าง ขวานถนัด ใส่ไปก่อน ตีศูนย์ถึงห้าส่วนใหญ่จะเน้น เน้นธนูน่าส่วนใหญ่ งั้นก็เหมาะสมสำหรับปืนแล้วล่ะ เพราะเดี๋ยวเราจะเล่นมอดปืน เดี๋ยวรู้กันเลย
Ship won't be able to take another dragon attack. We need to get out before it's too late.
ข้าเข้าใจแล้ว ข้าดูอาวุธก่อนอะไรถนัด เลสเบี้ยน ข้าว่าถ้าใส่เลสเบี้ยนน่าจะดูเท่กว่าแต่เนี้ยสามถึงแปด เลสเบี้ยนให้สามถึงสิบ เลสเบี้ยน ของดี อันนี้หนักต้องยี่สิบกิโลเลยเนี่ย เอามาทำไมก่อน เก็บไว้ก่อนแล้วกัน มาแล้ว เรเซล เราต้องไปกันแล้ว อันนี้ไม่ต้องสนใจมาก
Gate machinery.
บูบตายไปซะ เดี๋ยวข้ามาช่วยนะ สาวน้อย ข้าใช้เวลาแป๊บเดียว
Let's see what this does.
ถ้าเราไม่ช่วย Shadowheart Shadowheart จะเป็นยังไงเนาะ
Skra. How many hosts of these Ghaik infected?
เรา ได้กุญแจสำหรับเปิดกล่องขวามือ ของมันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับผม อือฮึ ตรงนั้นมีคน
A rune.
มีรูไว้เสียบ
But for what?
เก็บสมองหายนี่ไว้
Brain in a jar.
นี่ไง ปืนมาแล้วอยู่นี่นะครับ ดูดมาให้หมด จริงๆเราต้องต้องเอาทั้งกล่องไม่ใช่เหรอ หยิบมา เอาตัวข้าหนักอย่างมากเลย ปืนนี่หนักเท่าไหร่เนี่ย หนึ่งจุดเก้า โอ้โห ตายแล้ว ไม่ต้องห่วง เอ เค สี่สิบเจ็ด เอาละเก็บเสร็จแล้ว ยี่ห้อ บอกเลยว่านางตัวมาก อันนี้หนักเท่าไหร่นะ หกสิบสองกิโล ไม่ หนักก็แปลกอะครับผม
Blackets will be done.
จะเอาอะไรดีสาวน้อย เดี๋ยวข้าให้ เอ เค เลยแล้วกัน เอาไปเล่นซะ เอ เค สี่สิบเจ็ด Come on let's do it ไม่ต้องใช้ละอาวุธประชิดปืนเดียวคือคำตอบ
Very low.
อย่านะ ยิงนะ อย่านะ โอเค เสียบ เข้ามาช่วยแล้ว สาวน้อย
The console appears. The console hums to life.
ใส่ช็อกเก็ตไป วางมือเลย
Then discomfort fades, and another sensation washes over you.
ไม่ต้องคิดเยอะ เปิดฝักมันออกมา ต้องใช้พลังอีก แน่นอนอยู่แล้วว่าต้องได้
Connection. You feel a shiver run.
ออกมา Shadow Heart มา มาร่วมทีมแก๊งเรา
Your mind.
ไม่ต้องพูดเยอะ เราลุยเลยดีกว่า
Dangerous.
พันธมิตรคือศัตรู
Let me come with you.
ศัตรูคือพันธมิตร ไปด้วยกัน นั่นคืออะไร
She.
ลูกเต๋า อืม รีบจัดไม่ต้องเยอะนะครับผม เอา Shadow Heart เปิดอาวุธให้ก่อน เอานี่เลย Sniper Elite ไป let's go ได้ snipe แล้วก็ลุยกันต่อ เก็บฮิวนิดนึง อ่าสุดชื่น ฝากขายไว้ให้ Shadow Heart ก่อน Shadow Heart แล้วก็เปิดกล่องที่เราอย่าลืม มีเงินนิดหน่อย เอาหมด ไปเลย ยี่ห้อ
Let's see.
We are nearing the helm.
เราใกล้กับหางเสือแล้ว
Once inside,
เข้าใจหรือเปล่า ตามตามที่ข้าบอก
who put you in charge?
ใครกันที่รับผิดชอบ
I trust my own judgment.
ข้าจะเชื่อการตัดสินใจของเจ้าได้ยังไง
Kenyank.
ใช่อยากโดน เอ เค สี่เจ็ดใช่ไหมล่ะ
Drop up.
ข้าไม่สนใจหรอก
Up drop on city.
มาด้วยกันดีกว่า อย่าพูดมาก ลุยเลย นั่นใครนะฮะ อือหือ โดนกินสมอง ตลอดจงเชื่อมต่อเส้นประสาทของช่องสัญญาณ เราต้องหนีจากตอนนี้เลย
We will deal with the Ghaik after we escape.
ทำมันซะ เดี๋ยวก็จัดการมันทีหลังก็ได้ก่อนที่เราหลบหนี อืม รู้สึกว่าจะพูดได้มากแค่ไหนกันเชียว ถ้าโดน เอ เค นี่เข้าไป ได้เขาจะเกิดการข้าจัดการพวกนี้ก่อน เอ้ย ยิงไม่โดน หนานี่ เป็นไปได้เช่นไรกันขอรับ เดินไม่ถึงด้วย เดินตรงนี้ถึงอยู่
Good idea, I think.
อืม ขอฟาดหน่อย Fireball อ้อย เลือดข้าน้อยนะ ได้เวลา Sniper Eradication แล้ว ยิง อ้าว แตก สวยไม่สวย ขอบทองไม่แตกก็ยังไงแล้ว
I will ascend.
ตาเจ้าแล้ว เรเซล ยิงมันซะ เรเซลที่ยิงนี่สามแฉกเลยนี่ อืม มันไม่ถึงฮะ เคลียร์มันก่อนแล้วกัน สองตัวนี้ เดี๋ยวค่อยจัดการไอตัวปลาหมึกทีเดียว จบจบกันไป ก็แค่นั้นแหละ
On the move.
ติดเลยสิ ติดสตันละสิ
Amen.
Breathe deep and move.
The Deep อาหมู ยิง สามสิบเปอร์เซ็นต์ อืม ไม่โดนก็คงไม่ได้ ฮิวซะหน่อย นี่เด็ก กีตาร์เพื่อหิว
What should I do?
อร่อยจัง
On my way.
เดินนิดนึง Shadow Heart เตรียมตัวยิงนะสาวสาวน้อย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดนแบบเต็มอิ่ม
I am fury. I am death.
จ้าเจ้าแล้ว เอาหมึกให้ไปสองเม็ดตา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  บอกเลยสลาย อุ้ยหมึกตาย <laughs> หมึกตายแต่ไอ้นั่นไม่ตาย เวแล้วมันบินมาหาแล้ว สวยตูอ้าชิต
We must take the transponder.
ข้าจะช่วยเจ้านะบัดเดี๋ยวนี้แหละ รอสักครู่นะ
Victory awaits.
เรเซลยิงให้มันก่อน เอาไปสามเม็ด ไม่ต้องทอน เดี๋ยวข้าไปช่วย เดี๋ยวฮิวเลย เอ้า เดี๋ยวนั้นมันต้องไปแตะได้เลือดด้วย
Have to keep going.
อาวุธของข้างๆนี้ไม่ต้องสนใจ สนใจแค่ข้างหน้าเดียว
Nothing important is ever easy.
เอาล่ะ เราได้อาวุธกับเสื้อเกราะมาแล้ว ก็จะหนักของนิดนึง แบ่งเสื้อแบ่งอาวุธไปทางนู้นบ้าง ไป
One day,
เดินหน้ากันต่อ หิวนิดนึง อ่า เลือดก็น้อย เจ็บๆอย่างมาก เฮ้ย ตัวข้างหลัง พวกแคมเบียนมาแล้ว แล้วรออะไรแล้ว
Ship hits the ground, we're dead.
มาแล้ว มันกำลังจะมาหาเรา เจ้าคงอยากจะโดนสินะ เดี๋ยวเราเดินไปหานะ จัดให้เลย เอ้าอีกไม่ถึง ตายแล้ว มันเราก็มาใกล้ๆ โอ้ my god ข้ากลัวเหลือเกิน แคมเปียนพวกนี้ ข้าคงต้องยิงมัน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ว้าว
Swift and lethal.
เรเซลฝากด้วย อยู่ไกลเกินไป เจ้าก็ต้องขยับไปหน่อยแล้ว นะ
On the move.
สามสิบห้า สามเม็ด อืม ตายซะ ตาเจ้าแล้วสาวน้อย น้องโอรีฟ อบเนยถั่ว ไม่ถึงไง อยู่ไกลเกินไป ต้องขยับมานิดนึง เห็นระยะแล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ไง บาจิก ไม่โดนอ่ะ มันบินมาแล้ว โอ้ครับ ตูโดนแน่ อีกแหละ โอ้ย เกือบ ดีว่าเบ้า Sniper Edition ยิงวางขาไม่ตาย
I am fury.
ไม่โดนเลยดีกว่า
I am death.
ไปเลย เรเซล สามเม็ด ไม่โดนเลยเหรอ เป็นไปได้ยังไงกัน สวยแล้ว ยิงระยะเผาขน ไม่โดน สวยตูแล้ว อ้า โดนแทง ข้าเจ็บ ช่วยโอรีฟด้วย ยี่สิบห้าสิบ อือ เวลอัพกันเลยทีเดียวเชียว ทุกคน ไปกันต่อแล้วเข้า ฮิวให้นางหน่อย
Take you.
โอรีฟ ไปเดิน ต่อ
Now what might you be hiding?
มีอะไรบ้าง อืมมรกตค่าขอนะ
Time to strike.
วิ่งยาวๆ dash
Open up.
โอเวนอะ ของข้างหลังไม่ค่อยมีอะไรมาก ส่วนมากก็จะเป็นพวกไอ้นี่มากกว่านะ หอกเคิร์ก อุ้ย ก็ของดีนี่ ก็ของดีนี่นะ มันค่าขอนะ อีกตัวหนึ่ง ขอเดินไปนิดนึง
At the ready.
เฮ้ยเดินไปเดินไม่ถึง แดดเพิ่ม หยิบ อืมนึกว่าจะไม่ดี ก็ของดีนี่นะ เอามา ตังทั้งนั้น แล้วก็ต่อทุกท่าน
Taking position.
โว้มังกรตัดหน้า
Hurry! Before they strike!
ด่วนเลย ก่อนที่นี่จะถล่ม เข้าใจแล้วนะ มีตัวมาขวางทางอ่ะเจ้าก็ยิงซะหน่อยแล้วกัน เราต้องเดินมาหน่อย ไรเซล ยิงตัวหลัง เอาไปเลยคนละเมตรสองเมตรสามเมตร ตะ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  อิ่มอร่อย อร่อยห่อ เย็นชื้นบาน แค่นี้เอง ชิวๆเห็นไหมแก
I need to reach the transponder.
เราใกล้ถึงสัญญานั้นละ เลยต้องหลักเก้าเทิร์นชิวๆวิ่งยาวๆ
Got to move.
ไม่ถึงไม่เป็นไร รอเทิร์นหน้าได้ Dash สาวน้อย
Very well. Anything of use?
มีดเปิดค่าหมด เอาของไม่ขาย เร็วเซลเซลถึงแล้ว เปิดสัญญาณ โยฮู
The helm's alien transponder.
เจ้าสัญญาณเอเร่ของหางเสือ
You've made it in time.
เจ้ามาทันเวลาพอดี ข้ามไป ไม่มีอะไรสำคัญมาก